เอาหยอกกันได้ทั้ง พอน้องอ้อยไปด้วยสบายดีปะลุงสบายดีบ่ทุกกูทุกคนวันนี้กับพ่อพ่อกับช่องน้องมิตรอีกแล้วปะลุงจ๋าว้ายงัด
สวัสดีป่าลุง
เอาบ่ตาให้ยังอันนี้
งานขับปุ้น
งัดข้าวปุ้นก่อนว่าซั่น
ฟังมาได้นะ
สูบรวมได้นะทั้งกดปะอ่อน
บ่ตางัดข้าวปุ้นก่อนว่าซั่น
งานขับปุ้นขับปุ้นได้มาก
นางยังอะไรพี่น้อง
ได้มาเบิ่งได้นี่
อืม
เท่ากับงานกับคืนดิ้นก่อน
มาเด้อมาเด้อ
อืม
แซ่บเด้อ
แซ่บๆบ่ตาเฮ็ดป้าโตสิเกลี้ยงแล้วเบิ่งเลยผู้
งาน
อืมผู้ป้าโต
โอ้เราเลยได้
อืม
ได้ไหม
พ่อไปได้
สวัสดีป้าลุง
น้องคิดมาแต่ไสนี่
สบายดีป้าลุง
สบายดี
มาแต่ใครหัวงัว
มาแต่ปล่อยงัวปล่อยงัวปล่อยงัวมากินน้ำ
จักมันเป็นหยัง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อแกงหน่อไม้ไหลแซ่บๆเด้อ
กินข้าวเที่ยงไปเลยเอา หนูน้อยกับบ่นอนอีกเพิ่น
โอ้ยยังยิ้มลงมาน่ะ
เอาแกงหน่อไม้ไปลงมาได้มาเด้อ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆตอนเที่ยง
แม่นผูกช่องถ้วยไปเลย อันนี้ยังนี่นะ
เนี่ยกินแค่
หมักถั่วดิน
ต้มดินต้ม
คือดินต้ม
ถั่วดินต้มไปเลยป้าตัวแกงหน่อไม้ช่องถ้วยกินข้าวสามัคคีไปเลย
อ่า
สามัคคีกับทีมงานตัวเอง
เดินมันเริ่ม
ครอบครัวตัวเองไปเลย
เอามาอันกินเอามาด้วย
พุ่น ร้านหน่อยกะ
พักแวน
พุ่นนั่น
ขึ้นแขนแล้ว
เอา
ให้ร้อย
ผักแหวนน้ำไปลูกไว้ผู้
แขนแล้ว
มีผักแหวนนำ
มีผักแหวนน้ำ
ขอเบิดล่ะ
เอาบ่ทันกินใส่เบิดเลย
บ่ให้กิน
มาเด้อพอไงมาไงก็กินข้าวเด้อ
มันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงบ่ทุกคนทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อกินข้าวเที่ยงแซ่บๆแกงหน่อไม้
อ่ะพักกันนี่เขากินอะไร
เอา
เอาโยงคือครับครับ
<laughs> สงสัยสิบ่เข้าแล้วบักทรง
โอเค
<laughs> อืมขมไปเลยโอ้บ่ตางัดเด้อ
โอ้มบ่าเลยเจ๊
คมมันหวาน ผมมันหวาน
อ่าฮะเป่าก่อนเด้อเจ้าหน้าค่ายเด้อ <laughs> บ่ตาเฮ็ดได้ไปเลย
บอยเอาได้ไหมบริษัทมันได้
โอ้
ออกมาทางเก่าเดี๋ยวน้องกิน
อืม
อันนี้มันบริคมได้เลย
ปาดแซ่บๆไปลงแซ่บๆข้าวเที่ยงบ่ตาเฮ็ดได้ไปเลย
คมเนาะที่แสบๆเนาะแม่อ่อน
ขอหน่อยไหมอ่ะ
เอาจ้าเอาจ้าไอ้เห็ดอีกได้จังไหนง่ายได้ บ่ได้พุ่งตรงนี้
น้องคิดยันอ้ายตกเตียงว่าซั่นเด้
บ่ได้นะบ่ได้กันแน่
<laughs> หงายซื่อๆยังคายแล่นตีนไปถือผ้าขาวนี่บ่ได้กินเบิดทีมงานไปเลยไปเลย
จักถือผ้าขาวจักถือนายลองคิด
บ่นัวบ่ม่วนไปลูกเอ้ย
มามามา มา
กินกิน
ว่า
อืม
ซิมบ่มันบ่ได้คมนะคมหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่ต้องคิดแซ่บบ่แกงหน่อไม้
มันกิน
ยังบ่ทันกินว่าซั่น
พอมันเหาะเนี่ย
พอมันฮ้อนเอา
เอากินเออยังดีละ
ครับ
มันอยากกิน
แซ่บๆลุงแซ่บๆแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
กินแล้ว
หมุดจอมาเลยปะลุงเด้อหมุดจอมาเลย
จอมาได้ปลาลุงกินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้นำกัน
อ้อจุโยนใส่เข้าไปเลย
เอา กินพร้อมกันไปเลย
พักแว่นส่องกระจกความ
ปลาแต่ส่องกระจก
ไอ้กูไม่มีอย่างอ่ะ
อ้าวแว่นก็กระจกอันเดียวกัน
กูไม่มีอย่างอ่ะเออ
เอามา
เอาในหลังพอตานี่เตะคอกันผมไปเลยเว้ย
เตรียมกันเขา
<laughs> ซิ่งกันเขาว่าซั่น
เรื่องแซ่บ
อืม
บัดนี้พี่น้อง
เอาพอตา
ชีวิต บ้านนา
ชีวิตบ้านนอกบ้านนาไปเลยเว้ย
กินแต่ไม้กับข้าว
กินแต่ไม้กับเขาว่าซั่นไม้อ่อน
กินแต่แกงหน่อไม้กับแกงเฮ็ดถึงแต่บ้านเฮา
แม่น บ้านนอกเฮา บ้านนอกคอกนาปรุง กินเป็นนั่นนี่แหละ
แกงไม้กินกับข้าวพอกิน
แกงไม้กินกับข้าวพอได้ปะ ไม้อ่อนไม้อ่อนก็พอกินแหละ
เรียกแหละแคน
ยังบ่ทันได้แกงแต่นอยุ่งนอย่าง
<laughs> นอนยุ่งนอนย่างบ่ได้แกงไปเลยนอนยุ่งนอนห้อย แกงบ่ได้เด็ดนอนยุ่งนี่ แข็งไปเลย เออ อืมงัดกันอยู่ตอนนี้ พอดีมนต์พระเขาเลยไปลุงจ้า
แซ่บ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 
แซ่บๆไปเลยสามัคคีกัน
ไม่ไรเพิ่น
อืม
กินเลยแหละ
น้องอ้อยก็มาเครื่องครอบครัวแต่บ่กินเบิดไปเลยเว้ย มาเครื่องครอบครัวมาบ่เบิดครอบครัวซ้ำสงสัยกินอิ่มนำเลย
นั่ง
ห่วยอย่าหยอมแห้งแล้วได้เฮ้ยเตียงหักได้ เตียงอยู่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 ไปเลย
อืม
เอา
พี่น้องอิ่มแล้ว
เอาแม่ตาอิ่มแล้วซั่นสงสัยแม่ตาแล้วจะว่าเป็นตากล้องอะไรนะขนาดนี้
ที่เขาลุงส่งมาทำอย่างนี้พี่
โอ้บ่ตากินหั่นนะอืม
น้อย เออ มาเป็นตากล้องให้
เอาแม่ตาเป็นตากล้องไปเลยน้องมีสิกลับไปกินได้บัดนี้
พี่น้องจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
สบายดีปะลุง
แม่ตาเป็นตากล้องให้น้องมิตรไว้สัญญาณน้องมิตรกลืนน้ำลายหึง
ดินกับกินกับข้าวก็ไม่
มาเด้อปะลุงเด้อกินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันเด้อ
มีในเดียว
ข้าวเที่ยงแซ่บๆว่าสัน
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เขาขึ้นก็ไม่ เอาแม่ เฮ้ย
แซ่บๆเด้อแซ่บบ่ต้องคิด
แซ่บ
บ่
มันกินแล้วบ่เขา
แซ่บแซ่บ
บ้ามือกินแกงหน่อไม้ก็ดิ อันยังแซ่บเสื้ออยู่ว่าซั่น
พอโควิดแท้ๆเลยเขาต้องกินแบบนี้
แม่ เพราะว่าช่วงโควิดแน่ๆเลยพี่น้องแนวกินก็เลยหิวเลย คนก็หิวแนวกินพร้อมอีก
โลน อุ้ย
กินไปพี่น้องเอ้ยกินไป เพราะว่าช่วงนี้ญาติ
พวกขายอันพูดเขาว่า มันต้องบอกที่
หนูหน่อยอารวาสแล้วปะลูก อึกกระถึกเลย
ไปก่อนครับ
นี่ตาแซ่บบ่พี่น้อง
แล้วก็
มันเป็นตาแซ่บกับหมดจอมาเด้อจ้า
บักไง
น้องจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ น้องอ้อยกับงัดเพราะน้องอ้อยแซ่บบ่น้องอ้อย อืม อืม
ยำยำแก่เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนูหน่อยแม่ตาก็หายแล้ว
ซื้อน้ำอยู่
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
เขาก็ซื้ออยู่
แซ่บๆไปลูก
กันกับคุณขอในของ
อืม อ่าแซ่บแน่นอนพี่น้องแซ่บแน่นอน อืมน้องกิ๊ดก็บอกกินน้องกิ๊ดกินแล้ว เออ น้องกิ๊ดกินแล้วว่าซะ อืม ถ้วยนี่บกกว่าถ้วยนั่นพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้
เอามาอย่าง
ยังไร
แม่น
หลังไปเลย
น้องมิดเขาน้ำหลัง
แม่
น้องมิดค่าถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงสม ก็เลยเขาน้ำหลัง อืมแม่น่ะกินน้ำใบอ่อน กินโลดน้ำใบอ่อน
เอาเนี่ยกินนะ
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆแซ่บบ่น้องมิด หามาเมื่อวานน่ะบ่ได้แกล้งเนาะบ่มียานางก็เลยมื้อนี้เป็นมื้อแกง
ใส่จีหล่อเพราะ
แม่น ใส่จิหล่อพร้อม
มักดิ้นก็ดิ้นเนี่ยใน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อจ้าแซ่บๆจวดเด้อ อืมหัวห้องอยากกินน้
น่ะแม่เอาให้กินเนี่ย
งัดกันอย่างใหญ่ไปเลยนะ
ำงัดเป็นงัด
หัวงัวบอกมา
เจ้าไง
อดเกม
มันตื่นพระเจ้ารู้ไว้ปล่อยแล้ว
โมแม่นย่ามันของอยู่
ติดอดเกมอยู่
ใช้แพ็คไปติด
หืม สาวเสือสีผ้าฮะก็มีฮะก็มีทางเขา
หนังโล
นั่งรอกันเนี่ย
ล็อกคิวไปเลย
เรียนคิวกันเขา
เรียกน้องว่าไอ้อันแซ่บแห้งเลย
เสียบ
ให้ออกแซ่บเขาลูก เอาได้หนังโล
ถ้าสวมร้อยว่าซะ
ยิ่งนะครับ
ผู้นี้ออกมาผู้นั้นสวมจึบเข้ามาเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆจวดๆเด้อ โอ้น้องอ้อยคือหยำไวแต่ว่า โอ้ บ่
ห้อยก็เลยแบบแบบแบบ
<laughs>
อมไว้เป่า
อ่า
ไว้แอ้งแบบว่า ปากใหญ่กว่าเก่าพอแห้งแล้ว
รู้จักเบิดบอก
วันนี้ตักเบิด
ไม่ใช่
แม่น
เดี๋ยว
พอดีตักเบิดกับพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย สองถ้วยพอดีเลย
บาก้าเบิร์ขอคลิปหนึ่ง
เอ้า หมอตากับเบิดข้าวติมหนึ่ง
น้อยๆหนึ่ง
เหลือน้อยหนึ่งอยู่เบิดยังเหลือน้อยหนึ่ง
บาต้าอิ่มนะปะลุง
เฮ้อ
เอาจ้าเอาจ้าเอา
ลาลา
น่า
ฝากกดติดตามช่องบาต้าด้วยปะลุงให้ถึงหนึ่งพันสับไว้ๆเนาะ
แม่นฝากกดติดตาม
จังสีแดง จังสีแดงการโฆษณาเลยเนาะปะลุง
ส่องบ่าวต้าในเด้อป้าลุงทั้งหนึ่งพันสับไวๆจังสิได้ขันโฆษณา
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยน้องมิดยังบ่ได้ตูดออกยังตูดเขา
เอาไปดูก่อน
กินข้าวไปเลยหาข้าวไปเลยกิน
ฮะน้องนิดอิ่มนะ
ไปกินข้าวกินข้าวบ่ได้ไปเลย
เขาบหลายว่าซะ มันประหยัดไว้ขายบ่จ๊ะไหนๆนะ
เรื่องข้าวบ่พอกินไปเลย
อ้าว
ยืมเลย
แม่นบ่บ่แม่นอิ่มมาจัก
อยากค่ะบอกว่ากินหรือเปล่า
ยังบ่อิ่มไปเลย คันอิ่มนี่ออกแล้ว
มันคืออือเขาลงล่าง
ท้องเราจะดินเลย
มันคือได้อะ
เดี๋ยวๆเอาแต่ท้องหายได้
คือยังไง
พอดีพี่น้องเอ้ยแกงหลายก็กินบ่เบิดแกงสำนี่พอดีแซ่บ แซ่บๆจวดๆเลย แล้วพี่น้องมาในกระสมมาพักควรหน่อยเด้อจ้าแม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป้าลุง ก็ช่องเบาต้านำพี่น้องจ้าแล้วก็ช่องแม่ตานำขอบพระคุณลงหนาเด้อจ้า
ขอบคุณนะสบายด
สีบายดีพบกันใหม่เซนเก่าเซนเคยคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย